แนวทางการเดินหมากนะครับ จังหวะนี้เขาย่อนะครับ เรายังไม่ต้องรีบขึ้นสูงก็ได้ ย่อมานะครับ แบบนี้ขึ้นสูงไปเลย ห้าเก้าหรือแปดสิบเอ็ดก็ได้นะครับ ตรงนี้ รับด้วยหมากมาตรฐาน ปิดครับ แปดสิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ ไม่ยอมเป็นโจรใช่ไหมครับ ก็ปิดเลย เก้าสิบสาม นะครับ เดี๋ยวเบียด หกไปเก้า เตรียมกินสอง ตรงนี้นะครับ เอาสามมาเจ็ดนะครับ ปิดไว้ ยังไงก็เดี๋ยวเบียดนะครับ หกเก้า หนึ่งมาห้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเบียดหกเก้านะครับ ไล่กิน สังเกตว่านะครับ ปิดไม่ไม่ได้นะครับ ไม่มีตัวปิด กินก่อน กิน ตรงนี้ต่อสองก็ได้นะครับ สิบเอ็ด สิบห้า หรือเข้ากินฟรี เก้าสิบสาม นะครับ ได้หมดนะครับ กินฟรีดีกว่า เลือกกินแล้วครับ
Hmm.
ครับ ต่อไปเราเดินก่อนนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง สิบแปด นะครับ ยึดตาสูงไว้ ยี่สิบเก้า ยี่สิบห้า นะครับ มาช่วย ตรงนี้นะครับ คู่ต่อสู้จะเล่นกองโจร เราเดิน ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ มีโอกาสนะครับ สิบแปด สิบสี่ พุ่งเข้าไปเลยนะครับ เล่นพุ่งหัว ตรงนี้ได้เปรียบเยอะนะครับ ตามด้วย ยี่สิบสี่ สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด นะครับ มารับ ยังค้ำสูงเช่นเดิม จะแทรกกินนะครับ หกสิบ เราต้องเดิน สามสิบ ยี่สิบห้า นะครับ มารับ อ่า เช่นเดิมนะครับ กินไปค้ำสูง ตรงนี้ก็นะครับฝ่ายเราน่าจะชนะหมดแล้วนะครับ ถ้าแทรกหกสิบก็ปิดนะครับ ตรงนี้ดีที่สุดนะครับ ผู้ต่อสู้ต้องต่อสอง อย่างนี้ก็แลกกินคนละตัว แพ้หมดนะครับ เดินตรงไหนก็ได้ อาจจะโยนสิบ สิบห้าให้กินหรือ อย่างนี้ก็แพ้นะครับ จังหวะนี้เดิน สามสิบเอ็ด ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราต่อฮอต ทิ้ง ครับ ฮอตต้องหนีนะครับ หนีไปแล้วก็เอาฮอตมาต่อ จังหวะนี้เรา ไปถึงฮอตก่อนนะครับ เบี้ยเขาขึ้น มาฮอตไม่ทัน เดี๋ยวไล่กินเบี้ยฟรี นะครับ กดฟรีก็ได้นะครับ หรือเอาหนึ่งมาสิบห้า เอ้ย สิบเก้านะครับ หรือจะจับกินเลยก็ได้นะครับ โอเคครับผม